แล้พูถอยู่เลยว่าพอยากกลับมาหาถั่วอ่ะพูอยู่เลยอ่ะว่ามันหลับหลงผิดแล้วอ่ะเมื่อกี้โทรหาควางไอ้วางบอกว่ามันโผล่ว่าถ้าพี่ขอให้กีฉุนกี่ีเ่นี้แล้วว่ามันต้องเวแยนไปอีกแล้วอ่ะชอดจะไม่มีทางจะโพตไปเฉยได้ จะรองเหยียบๆัจเย็นไม่เก้จะทอย่ไมถึงไม่รู้มันล้นี่ยมันอยู Shel ่ที่ที่มันอยู่ไง ใจมันล้าเจออยากใหม่ก็ไม่ถูกใจแล้วสิแต่กี่เไม่เย้านของผูข่ารู้ใช่ไหมพี่ไม่เย้แล้สิคิดว่ากูเรียบร้อยไงี้ยไม่ให้คนจุกจิกก็จุกจิกบ่อยจัง เบลพูดดีเออทำน้ำแม่งไม่เดินแล้วเนี่ยหัวคือมากยังว่าหัวเกลือีไอ้คนที่ถูกใจก็ไม่ชอบปุ๋ยดูชอบมันเลยไม่ยอมหนูเนี่ยไม่ลำไงอ่ะไอ้คนส่งสปาเกตตี้อ่ะโอ้ลัใหญ่ ลำดวงจำปีป้านหนูถามหน่อยเวลางานเป็นยังไงหนูตลอดเวลาอะไรเงี้ให้หนูไ,ไนปยืนงวยืนทุมม่มบอลแล้งยงก็กัดขากูลายหมดละโลชั่นก็ไม่จำเป็อซื้อกูหาเอาสปาเจตี้มันส่งให้อยิบเยอะห้าบาทโลชั่นกูควรสามสี่ร้อยคุ้มไหมอย่าไปคุยโน้ต่างแรมโอ้เด็กก็แยกกันเอาเลมันจะเป็นน้ำเนื้นมันไม่เอาหนูวะดิเด็กผูบอกมาแล้ว <laughs> ดูไม่เนี่ยแม่งเฮยดูหน้ากูไม่ออกไงกูก็เงียนไปเลยคนเคยเอาอะสามพัอะม่เอาหรอกเสียตังค์อ่ะายมีเอาหรอกหูไม่เด่นได้ตังค์เลยเล่นมันเสยเอาไม่รู้จะเอาหนูสูตรหม ก็พักเอาสาบสองน้ําเสร็จสองนาทีเสร็จเบิบเสร็จนอนเฮี้ยนี่ยไปถึงยหญ่ใครถึงไม่หยากให้ใครเอาวะเนี้ยแงปุ้ยยังไม่ทันเสร็จเลยเที้ยเข้าไปห้าทีจึ๊กจึ๊กจึ๊กเสร็จแล้วปูยังไม่ทันขึ้นไม่ทันโยกเลยมั่ไหมอ่ะี่หมายน้าไม่ทันเดินเลยเสร็จแล้ว ก็มันจริงมากไอ้ยาใครอยากมีเสียมนีจะมีผัวลางทีได้อยางมี้คนเดียวแม่เดียวงกูสาม